สวัสดีครับนักศึกษา วันนี้จะเป็นการสรุปเนื้อหา ในส่วนของชุดวิชาองค์ความรู้ด้านกระบวนการยุติธรรม หลักสิทธิมนุษยชน และหลักธรรมาภิบาล โดยจะเป็นในส่วนของหน่วยที่ 1 แนวคิดหลักการ และความหมายของการบริหารกระบวนการยุติธรรม ทางแพ่ง อาญา และปกครอง โดยในเรื่องนี้จะแบ่งเนื้อหาออกเป็น 4 ตอนด้วยกันนะครับผมได้แก่ แนวคิดความหมายและประเภทของกระบวนการยุติธรรม หลักการสำคัญในกระบวนการยุติธรรม และการบริหารงานยุติธรรม กระบวนการยุติธรรมทางแพ่งและทางอาญา กระบวนการยุติธรรมทางปกครอง ตอนที่ 1.1 แนวคิดความหมายและประเภทของกระบวนการยุติธรรม จะแบ่งเป็นความหมายของกระบวนการยุติธรรม รูปแบบของกระบวนการยุติธรรม และประเภทของกระบวนการยุติธรรม แต่ด้วยเวลาของเราที่อาจจะมีจำกัดนะฮะอาจารย์ก็อาจจะไม่ได้นำมาพูดคุยกันได้ครบทุกเรื่องนะฮะในส่วนที่ไม่ได้มีการกล่าวถึงนั้น ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีความสำคัญนะครับผมขอให้นักศึกษานั้นไปศึกษาเพิ่มเติมด้วยตนเองในส่วนที่ไม่ได้พูดถึงย้ำนะครับ ส่วนที่ไม่ได้พูดถึงไม่ใช่ในส่วนของเนื้อหาที่ไม่สำคัญนะฮะแต่ว่าด้วยเวลาของเรานั้นมีจำกัด ในส่วนของความหมายของกระบวนการยุติธรรม กระบวนการยุติธรรมหมายถึงขั้นตอนและวิธีการดำเนินงาน ในการระงับข้อพิพาทระหว่างคู่พิพาท การรักษาความสงบเรียบร้อยของรัฐ การคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของบุคคล โดยบุคลากร องค์กร หรือสถาบันต่างๆ ซึ่งมีหน้าที่ตามกฎหมายเพื่อให้คนในสังคมได้รับความเป็นธรรมและอยู่อย่างผาสุก ดังนั้นเนื้อหาในส่วนนี้ของเรานะฮะก็จะมีการพูดถึงองค์กรที่เกี่ยวข้องนะในการระงับคู่พิพาท บุคลากรนะฮะหรือบุคคลที่เกี่ยวข้องในกระบวนการดังกล่าว และหลักการแนวคิดต่างๆที่เกี่ยวข้อง ประเภทของกระบวนการยุติธรรม กระบวนการยุติธรรมทางแพ่ง เป็นกระบวนการระงับข้อพิพาท เกี่ยวกับสิทธิหรือหน้าที่ ของบุคคล ตามกฎหมายแพ่งซึ่งเป็นเรื่องข้อพิพาทระหว่างเอกชนกับเอกชน มีทั้งคดีมีข้อพิพาทและคดีที่ไม่มีข้อพิพาท คดีที่ไม่มีข้อพิพาทดังเช่น การขอตั้งผู้จัดการมรดกนะครับสังเกตได้ว่าจะไม่ได้มีปัญหาหรือมีข้อพิพาทระหว่าง ใครกับใครนะครับผม กระบวนการยุติธรรมทางอาญา เป็นการดำเนินการกับบุคคลที่กระทำความผิดอันมีโทษทางอาญา การกระทำความผิดในทางอาญานอกจากจะมีผลกระทบต่อเอกชนผู้เสียหายแล้ว ยังมีผลกระทบต่อศีลธรรมอันดีของประชาชนและความสงบเรียบร้อยของสังคมโดยรวมอีกด้วยนะฮะเช่น คดีฆ่าคนตายคดีลักทรัพย์เป็นต้น กระบวนการยุติธรรมทางปกครอง เป็นกระบวนการยุติธรรมทางมหาชน มีขึ้นเพื่อคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชน ไม่ให้เจ้าหน้าที่ของรัฐ หรือหน่วยงานของรัฐกระทำการใดๆโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นการกระทำการหรือละเว้นกระทำการ หรือปฏิบัติหน้าที่ล่าช้าเกินสมควร ส่งผลให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนเสียหายจากการกระทำดังกล่าว ตอนที่ 1.2 หลักการสำคัญในการดำเนินกระบวนการยุติธรรม นโยบายแห่งรัฐและองค์กรในกระบวนการยุติธรรมตามรัฐธรรมนูญ อย่างที่ได้บอกกับนักศึกษาไปแล้วว่า เนื้อหาของเรานั้นค่อนข้างจะมีเนื้อหาอยู่พอสมควรนะฮะแต่เวลาของเรานั้นมีจำกัด ดังนั้นอาจารย์อาจจะไม่ได้พูดหรือกล่าวถึง ในทุกหัวข้อนะครับผมแต่ก็ย้ำว่าทุกหัวข้อนั้นมีความสำคัญนะครับผม ในส่วนของหลักการสำคัญในการดำเนินกระบวนการยุติธรรม หลักการที่สำคัญนั้นมี3ประการได้แก่หลักฟังความสองฝ่าย หลักการพิจารณาโดยเปิดเผย หลักความเป็นกลาง หลักฟังความสองฝ่ายนั้นเป็นหลักการที่สำคัญซึ่งหากศาล พิจารณาคดีโดยฟังความข้างเดียวแล้ว และไม่เปิดโอกาสให้คู่ความได้โต้แย้งต่อสู้คดี ก็จะเกิดการพิจารณาคดีที่ไม่เป็นธรรมกับคู่ความ ในส่วนของศาลเองก็อาจจะทำให้ศาลนั้นมีข้อมูลประกอบการตัดสินคดีที่ไม่ครบถ้วน หลักการพิจารณาโดยเปิดเผยเป็นแนวคิดการบริหารงานยุติธรรมแบบเสรีนิยม เป็นการทำให้การบริหารงานยุติธรรมมีความใกล้ชิดกับประชาชนมากขึ้น คุ้มครองคู่ความจากการพิจารณา ที่เป็นการลับและตามอำเภอใจ หลักความเป็นกลาง เป็นหลักประกันขั้นพื้นฐานสำหรับคู่ความ การที่ศาลทำหน้าที่โดยอิสระแยกจากองค์กรฝ่ายอื่นๆ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นไปตามหลักการแบ่งแยกอำนาจนะนิติบัญญัติบริหารตุลาการ แต่ในขณะเดียวกันแล้วเนี่ยก็อาจจะยังไม่ ประกันในเรื่องของความยุติธรรมได้ดีพอนะฮะดังนั้นแล้วเนี่ยจะมีเงื่อนไขหรือมีองค์ประกอบอื่น หรือมี มาตรการอย่างอื่นที่เข้ามาทำให้พวกศาลนั้นมีความเป็นกลางมากยิ่งขึ้นนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ผู้พิพากษาหรือศาลจะต้องไม่มีความสัมพันธ์ส่วนตัวกับคู่ความ และต้องไม่มีส่วนได้เสียในเรื่องที่มีการฟ้องร้องกัน แต่จริงๆแล้วก็อาจจะมีมากกว่านั้นนะครับผมนะเช่นอาจจะเป็นเรื่องของ เงินเดือนนะฮะเงินเดือนที่ทำให้พวกศาลนั้นดำรงชีวิตอยู่ได้นะฮะโดยไม่ เอ็นเอียงนะฮะหรือไม่มีการเรื่องติดสินบนเป็นต้นนะฮะจริงๆนั้นก็มีอีกหลายประการนะครับผม องค์กรในกระบวนการยุติธรรมตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนั้น มีอยู่หลายองค์กรนะฮะซึ่งในรัฐธรรมนูญของเรานั้นก็ได้แก่ศาลยุติธรรม ศาลปกครองศาลทหารองค์กรอัยการ การที่รัฐธรรมนูญได้บัญญัติให้องค์กรเหล่านี้มีหน้าที่พิจารณาข้อโต้แย้งหรือข้อพิพาทที่เกิดขึ้น อาจจะทำให้มีปัญหาในเรื่องอำนาจหน้าที่ระหว่างศาล จึงจำเป็นจะต้องมีคณะกรรมการวินิจฉัยชี้ขาดอำนาจหน้าที่ระหว่างศาล ซึ่งบัญญัติไว้ในมาตรา 192 นะครับผม ทีนี้เรามาดูในส่วนของกระบวนการยุติธรรมทางแพ่งและทางอาญานะซึ่งเป็นตอนที่ 1.3 ผู้เกี่ยวข้องและการดำเนินกระบวนการยุติธรรมทางแพ่ง คู่ความนะฮะเริ่มต้นเราเริ่มจากคู่ความ คู่ความหมายถึงบุคคลผู้ยื่นคำฟ้องหรือถูกฟ้องต่อศาล รวมถึงบุคคลอื่นที่อาจจะกระทำการแทนเช่นทนายความ นะ เจ้าพนักงานบังคับคดี หมายถึงเจ้าพนักงานศาลหรือพนักงานอื่นผู้มีอำนาจตามกฎหมาย ที่จะปฏิบัติตามวิธีการที่ประมวลกฎหมายนี้กำหนดเช่น เมื่อศาลมีคำพิพากษา ให้จำเลยชำระหนี้หรือชดใช้ค่าเสียหายแก่คู่กรณีอีกฝ่ายหนึ่ง เจ้าพนักงานบังคับคดีก็จะบังคับการให้เป็นไปตามคำพิพากษาของศาล ศาลยุติธรรม หมายถึงศาลยุติธรรมหรือผู้พิพากษาที่มีอำนาจพิจารณาคดีแพ่ง สำหรับคดีที่มีจำนวนทุนทรัพย์หรือราคา ทรัพย์สินที่พิพาทไม่เกิน 300,000 บาทอยู่ในเขตอำนาจของศาลแขวง ส่วนคดีที่มีจำนวนทุนทรัพย์หรือราคาทรัพย์สินที่พิพาทเกินกว่า 300,000 บาทหรือคดีที่ไม่มีข้อพิพาทเช่นคดีขอเป็นผู้จัดการมรดกนะฮะตามที่ได้ยกตัวอย่างมาแล้วนั้นก็อยู่ในเขตอำนาจของ ศาลจังหวัด การดำเนินกระบวนการยุติธรรมทางแพ่งนั้นในส่วนของวิธีพิจารณาคดีแพ่ง เมื่อคู่ความที่เป็นโจทก์ได้ยื่นฟ้องศาลศาลจะตรวจคำฟ้องแล้วสั่งให้รับไว้หรือให้ยกเสียหรือให้คืนไป ในกรณีที่ศาลสั่งรับคำฟ้องแล้วศาลจะออกหมายส่งสำเนาคำฟ้องให้แก่จำเลยเพื่อแก้คดี และให้จำเลยทำคำให้การเป็นหนังสือยื่นต่อศาลว่า จำเลยยอมรับหรือปฏิเสธข้ออ้างของโจทก์ ศาลจะตรวจดูคำให้การและมีคำสั่งให้รับไว้หรือให้คืนไป หรือสั่งไม่รับก็ได้เช่นเดียวกับกรณีคำฟ้องของโจทก์ ต่อจากนั้นศาลอาจจะนัดคู่ความ ให้มาศาลเพื่อกำหนดประเด็นข้อพิพาท หรือหน้าที่นำสืบที่เรียกว่าการชี้สองสถาน แล้วนัดมาสืบพยานทั้งสองฝ่าย และสิ้นสุดที่ศาลมีคำพิพากษาหรือคำสั่งโดยโจทก์หรือจำเลยมีสิทธิอุทธรณ์และฎีกาได้ต่อไปตามเงื่อนไขที่กฎหมายกำหนด หลังจากนั้นแล้วก็จะมีการบังคับคดี ในส่วนของการบังคับคดีแพ่งนั้น เมื่อศาลมีคำพิพากษาหรือคำสั่งแล้ว ถ้าฝ่ายแพ้คดีปฏิบัติตามคำพิพากษาหรือคำสั่งของศาล เช่น ยินยอมชำระหนี้แก่ฝ่ายชนะคดี หรือกระทำการใดๆตามคำสั่งศาล การบังคับคดีก็ไม่เกิดขึ้น การบังคับคดีจะกระทำก็ต่อเมื่อฝ่ายแพ้คดีหรือที่เรียกว่าลูกหนี้ตามคำพิพากษา ไม่ปฏิบัติตามคำพิพากษาหรือคำสั่งของศาล เช่นศาลพิพากษาให้จำเลยชำระหนี้ให้แก่โจทก์ แต่จำเลยไม่ปฏิบัติตามคำสั่งศาล โจทก์ก็จะร้องขอต่อศาลให้ออกหมายบังคับคดี เจ้าพนักงานบังคับคดีก็จะดำเนินการตามหมายของศาลบังคับให้กับลูกหนี้บังคับลูกหนี้ตามคำพิพากษาพิพากษาชำระหนี้ตามคำพิพากษานั้น นะฮะ เช่นการที่เจ้าพนักงานบังคับคดียึดทรัพย์ของจำเลยนำมาขายทอดตลาดเพื่อเอาเงินใช้หนี้ให้แก่โจทก์ คราวนี้เรามาดูในส่วนของผู้เกี่ยวข้องและการดำเนินกระบวนการยุติธรรมทางอาญา ผู้กระทำความผิดทางอาญาหมายถึงบุคคลผู้กระทำการฝ่าฝืนบทบัญญัติของประมวลกฎหมายอาญา และกฎหมายที่มีโทษทางอาญาสำหรับผู้กระทำความผิดที่ถูกจับกุมตัวได้จะมีฐานะเป็นเพียงผู้ต้องหา และต่อมาภายหลังเมื่อบุคคลดังกล่าวได้ถูกฟ้องต่อศาลก็จะมีฐานะเปลี่ยนแปลงไปเป็นจำเลย ผู้เสียหายหรือผู้กล่าวหา ผู้เสียหายหมายถึงบุคคลผู้ได้รับความเสียหายนะฮะก็ตรงตามชื่อ เนื่องจากการกระทำผิดอาญา รวมทั้งบุคคลอื่นที่มีอำนาจจัดการแทนได้ตามกฎหมายเช่นผู้แทนโดยชอบธรรมหรือผู้อนุบาลมีอำนาจจัดการแทนผู้เยาว์หรือผู้ไร้ความสามารถซึ่งอยู่ในความดูแล สำหรับผู้กล่าวหาหมายความถึงบุคคลอื่นซึ่งไม่ใช่ผู้เสียหาย แต่เป็นผู้กล่าวหาต่อเจ้าหน้าที่ว่ามีบุคคลได้กระทำความผิดอาญา พนักงานฝ่ายปกครองหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจหมายความถึงเจ้าพนักงานซึ่งกฎหมายให้มีอำนาจและหน้าที่ รักษาความสงบเรียบร้อยของประชาชน ซึ่งมีหน้าที่ต้องจับกุมหรือปราบปรามผู้กระทำความผิดกฎหมาย มีอำนาจในการสืบสวนและสอบสวน รวบรวมพยานหลักฐานอันเกี่ยวกับความผิดที่ถูกกล่าวหาเพื่อจะเอาตัวผู้กระทำผิดมาฟ้องลงโทษตามกฎหมาย ทนายความก็เข้ามาเกี่ยวข้องตั้งแต่ในชั้นสอบสวนไปจนถึงการพิจารณาคดีชั้นศาล ผู้กระทำความผิดที่ถูกจับกุมตัว หรือผู้ต้องหาที่ถูกควบคุมหรือขังมีสิทธิ์ที่จะพบและปรึกษาผู้ที่จะเป็นทนายความได้นะ และนับตั้งแต่เวลาที่ยื่นฟ้องแล้วจำเลยมีสิทธิ์แต่งทนายแก้ต่างในชั้นไต่สวนมูลฟ้อง หรือพิจารณาในศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์และก็ศาลฎีกา พนักงานอัยการ เมื่อพนักงานสอบสวนได้ทำการสอบสวนเสร็จสิ้นแล้วและได้ความเห็น และได้ทำความเห็น ควรฟ้องหรือควรไม่ฟ้อง ส่งมายังพนักงานอัยการกฎหมายได้ให้อำนาจพนักงานอัยการไว้ ในการที่จะสั่งฟ้องผู้ต้องหาหรือสั่งไม่ฟ้องผู้ต้องหาหรือสั่งให้สอบสวนเพิ่มเติม เมื่อมีคำสั่งเด็ดขาดไม่ฟ้องคดีแล้วก็เป็นอันว่าคดีถึงที่สุดในเพียงชั้นพนักงานอัยการ เว้นแต่ในข้อหาที่ผู้เสียหายมีอำนาจฟ้องเองได้นะผู้เสียหายก็สามารถจะดำเนินการฟ้องเองได้นะครับผมและเมื่อพนักงานอัยการฟ้องผู้ต้องหาเป็นจำเลยต่อศาลแล้วในกรณีนี้นะครับผม พนักงานอัยการก็จะกลายเป็นโจทก์มีหน้าที่พิสูจน์ให้ศาลเห็นว่าจำเลยได้กระทำผิดจริง พนักงานคุมประพฤติ เข้ามาเกี่ยวข้องทั้งก่อนศาลจะพิพากษาคดี และภายหลังศาลได้มีคำพิพากษาคดีแล้ว โดยก่อนศาลจะพิพากษาคดีพนักงานคุมประพฤติมีหน้าที่สืบเสาะและพินิจจำเลย และทำรายงานเสนอต่อศาล และ หลังจากศาลได้มีคำพิพากษาคดีแล้วพนักงานคุมประพฤติมีหน้าที่ควบคุมและสอดส่องจำเลย นะฮะตามคำพิพากษาที่ให้การรอลงโทษหรือคุมประพฤติไว้ เจ้าหน้าที่ฝ่ายราชทัณฑ์ ทำหน้าที่ควบคุมผู้ต้องหาหรือจำเลยมิให้หลบหนีในระหว่างการดำเนินคดีตามคำสั่งของศาล รวมถึงดำเนินการตามคำพิพากษาในการควบคุมผู้ต้องขังไว้ในเรือนจำ หรือทัณฑสถานตามกำหนดระยะเวลาในคำพิพากษา ศาลยุติธรรม ตามพระธรรมนูญศาลยุติธรรมได้กำหนดเขตอำนาจศาลในการรับพิจารณาคดีไว้ ซึ่งคู่ความจะต้องฟ้องคดีให้ถูกเขตอำนาจศาลมิฉะนั้นศาลจะยกฟ้องหรือไม่รับประทับฟ้องเนื่องจากการฟ้องไม่ถูกศาลหรือศาลนั้นไม่มีอำนาจพิจารณาพิพากษาคดี โดยคดีที่อยู่ในอำนาจศาลแขวงมีเฉพาะคดีที่มีโทษอย่างสูงจำคุกไม่เกิน3ปีหรือไม่เกิน 60,000 บาท ในการดำเนินกระบวนการยุติธรรมทางอาญานั้น กระบวนการในชั้นศาลในการพิจารณาและสืบพยานในวิธีในคดีอาญานั้นนะฮะ การพิจารณาและสืบพยานในศาลนั้น กฎหมายให้ทำโดยเปิดเผยต่อหน้าจำเลย โดยก่อนนำพยานเข้าสืบโจทก์มีอำนาจเปิดคดี เพื่อให้ศาลทราบคดีโจทก์ คือแถลงถึงลักษณะของคำฟ้อง รวมทั้งพยานหลักฐานที่จะนำสืบเพื่อพิสูจน์ความผิดของจำเลย เสร็จแล้วให้โจทก์นำพยานเข้าสืบ เมื่อสืบพยานโจทก์เสร็จแล้ว จำเลยก็มีอำนาจในการเปิดคดี เพื่อให้ศาลทราบคดีจำเลย โดยแถลงข้อเท็จจริงหรือข้อกฎหมายซึ่งตนตั้งใจจะอ้างอิง อีกทั้งแสดงพยานหลักฐานที่จะสืบ เสร็จแล้วให้จำเลยนำพยานเข้าสืบ เมื่อสืบพยานจำเลยเสร็จแล้ว โจทก์และจำเลยจะแถลงปิดคดีของตนด้วยวาจา หรือทำเป็นหนังสือทั้งสองอย่างก็ได้ หลังจากศาลพิจารณาคดีและสืบพยานของทั้งสองฝ่ายเสร็จแล้ว ศาลจะพิจารณาคดี ศาลจะพิพากษาคดีนะครับผมนะซึ่งถ้าคู่ความไม่พอใจก็มีสิทธิ์อุทธรณ์ไปยังศาลอุทธรณ์ได้นะฮะทั้งในปัญหาข้อเท็จจริงและข้อกฎหมาย เพื่อให้ศาลพิจารณาพิพากษาใหม่อีกครั้ง และถ้ายังไม่พอใจคำพิพากษาของศาลอุทธรณ์ก็มีสิทธิ์ยื่นฎีกาไปยังศาลฎีกาได้ ทั้งในปัญหาข้อเท็จจริงและข้อกฎหมาย เว้นแต่ในปัญหาข้อเท็จจริงที่กฎหมายห้ามฎีกา การบังคับคดีอาญานั้นตรงนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายของกระบวนการยุติธรรมทางอาญา ภายหลังจากศาลมีคำพิพากษาถึงที่สุดแล้วนะฮะเช่นคดีถึงที่สุดโดยศาลพิพากษาลงโทษจำคุกจำเลย ก็เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ที่จะต้องดำเนินการตามคำพิพากษา ในการควบคุมผู้ต้องขังไว้ในเรือนจำหรือทัณฑสถานตามกำหนดระยะเวลาในคำพิพากษา แต่ในบางกรณีกฎหมายจะบัญญัติให้รอการบังคับคดีไว้ จนกว่าเหตุนั้นจะหมดไป เช่น คดีที่จำเลยต้องโทษประหารชีวิต และได้ยื่นเรื่องขอพระราชทานอภัยโทษ หรือหญิงใดต้องโทษประหารชีวิต ถ้ามีครรภ์อยู่ก็ให้รอการบังคับตามคำพิพากษาไว้ จนกว่าจะคลอดบุตรเสียก่อน หรือบุคคลเกิดวิกลจริตก่อนถูกประหารชีวิต ก็ให้รอการประหารชีวิตไว้ก่อนจนกว่าผู้นั้นจะเป็นปกติ ศาลยุติธรรมนั้นแบ่งได้เป็น3ชั้นศาลได้แก่ศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์แล้วก็ศาลฎีกา ศาลชั้นต้นนั้นเป็นศาลที่มีเขตอำนาจทั่วไปนะทั้งทางแพ่งและทางอาญา มีอยู่ในกรุงเทพมหานครและตามจังหวัดต่างๆนะฮะได้แก่ศาลแพ่งศาลแพ่งกรุงเทพใต้ศาลแพ่งธนบุรีศาลอาญาศาลอาญากรุงเทพใต้ศาลอาญาธนบุรีศาลจังหวัดศาลแขวงและก็ศาลอื่นๆนะฮะได้แก่ศาลเยาวชนและครอบครัวศาลแรงงานศาลภาษีอากรศาลล้มละลาย ศาลทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศ สูงขึ้นไปก็เป็นศาลอุทธรณ์ฮะศาลอุทธรณ์นั้นปัจจุบันนั้นก็มีรวมกันแล้วทั้งหมด9ศาล แล้วก็ศาลฎีกานะครับผมซึ่งมีอยู่ศาลเดียวนะครับผมโดยศาลฎีกานั้น เป็นศาลที่มีอำนาจพิจารณาพิพากษาคดีที่รัฐธรรมนูญหรือกฎหมายบัญญัติให้เสนอต่อศาลฎีกา โดยตรง นะฮะ และคดีที่อุทธรณ์หรือฎีกาคำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์หรือศาลอุทธรณ์ภาค รวมถึงเป็นศาลที่มีอำนาจพิจารณาคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองพุทธศักราช 2560 สุดท้ายแล้วจะเป็นในส่วนของกระบวนการยุติธรรมทางปกครองนะฮะซึ่ง มี 3 หัวข้อใหญ่ๆนะครับผมแต่อย่างที่บอกว่า ด้วยเวลาของเรานั้นอาจจะพูดแค่เฉพาะบางหัวข้อแต่ก็ยังว่าทุกหัวข้อนั้นมีความสำคัญเท่าเทียมกัน พัฒนาการของกระบวนการยุติธรรมทางปกครองของไทยนั้น เริ่มจากการที่ได้มีการพยายามจะจัดตั้งศาลปกครองนะฮะโดยตามพระราชบัญญัติว่าด้วยคณะกรรมการกฤษฎีกาพุทธศักราช 2476 นะฮะ แต่ในขณะเดียวกันนั้นน่ะ ก็ยังไม่ได้มีการกำหนดว่าคดีใดเป็นคดีปกครองนะฮะ จึงทำให้ในช่วงต้นนั้นหรือในช่วงแรกนะฮะก็เลยไม่ได้มีการทำหน้าที่ในฐานะของศาลปกครองหรือทำหน้าที่ในการพิจารณาวินิจฉัยคดีปกครอง รูปแบบของ การจัดตั้งศาลปกครองหรือการที่อยู่ในสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกานั้นก็เป็นรูปแบบที่ได้มาจากสภาแห่งรัฐหรือ Conseil d'État นะฮะของประเทศฝรั่งเศส ต่อมาในปีพ.ศ. 2522 ก็ได้มีการตราพระราชบัญญัติว่าด้วยคณะกรรมการกฤษฎีกาพ.ศ. 2522 จัดตั้งคณะกรรมการวินิจฉัยร้องทุกข์ซึ่งทำหน้าที่คล้ายๆนะฮะคล้ายๆกับศาลปกครองแต่ก็ยังไม่ได้ถือว่าเป็นศาล จนถึงปี 2540 เมื่อได้มีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ปี 2540 ซึ่งมันจะให้มีศาลปกครอง ซึ่งหลังจากนั้นก็ทำให้เกิดศาลปกครองแยกเป็นเอกเทศจากศาลยุติธรรม ผู้เกี่ยวข้องในกระบวนการยุติธรรมทางปกครองนั้นก็ได้แก่คู่กรณี หมายความถึงผู้ฟ้องคดีผู้ถูกฟ้องคดีและให้หมายความรวมถึงบุคคล หน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐซึ่งเข้ามาเป็นคู่กรณีด้วยการร้องสอดรวมถึงผู้มีสิทธิกระทำการแทนด้วย ในกรณีที่ผู้ตรวจการแผ่นดินเห็นว่ากฎหรือการกระทำใดของหน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญ หรือกฎหมายก็มีสิทธิเสนอเรื่องพร้อมความเห็นต่อศาลปกครองได้ ในการเสนอความเห็นดังกล่าวผู้ตรวจการแผ่นดินก็มีสิทธิและหน้าที่เสมือนหนึ่งเป็นผู้มีสิทธิฟ้องคดีปกครอง นอกจากคู่กรณีแล้วก็คือส่วนของศาลปกครองเองซึ่งเดี๋ยวเราอาจจะได้พูดถึงในหัวข้อถัดไป ลักษณะของวิธีพิจารณาคดีปกครองนั้นมีลักษณะพิเศษก็คือ 1. เป็นวิธีพิจารณาที่ใช้ระบบไต่สวน นะฮะซึ่งต่างจากศาล ยุติธรรม เป็นวิธีพิจารณาที่เรียบง่าย คู่กรณีอาจดำเนินการได้เองโดยไม่ต้องมีทนายความ ไม่ต้องมีการกำหนดแบบของคำฟ้องไว้ เป็นวิธีพิจารณาที่เน้นกระบวนพิจารณาที่ทำเป็นลายลักษณ์อักษร นะฮะแล้วก็ที่สำคัญ ประการสุดท้ายก็คือ เป็นวิธีพิจารณาคดีที่มีการถ่วงดุลอำนาจของตุลาการในการตัดสินคดี ก็คือมีตุลาการผู้แถลงคดี ซึ่งเป็นตุลาการที่ไม่ได้เป็นองค์คณะ พิจารณาพิพากษาคดีทำหน้าที่จัดทำสรุปข้อเท็จจริงข้อกฎหมาย และเสนอความเห็นของตนต่อองค์คณะพิจารณาพิพากษาคดี ก่อนที่จะมีการลงมติวินิจฉัยชี้ขาดคดี ซึ่งเป็นระบบวิธีพิจารณาคดีปกครองตามระบบของประเทศฝรั่งเศสซึ่งได้เกริ่นหรือได้กล่าวถึงในเบื้องต้นไปบ้างแล้ว ขั้นตอนการพิจารณาคดีปกครองนั้น นะฮะก็จะมีกระบวนการหรือขั้นตอนที่ค่อนข้างจะ มากกว่านะฮะ ซึ่ง อาจารย์เองก็จะขอสรุปสั้นๆแล้วกันในส่วนของหัวข้อตรงนี้นะครับผมก็คือ จะเป็นกระบวนการที่ศาลนั้นสามารถที่จะลงมาค้นหาความจริงได้เองเพิ่มเติมนะฮะ ซึ่งจะทำให้ ในกระบวนการนั้นอาจจะใช้ระยะเวลาในช่วงนี้นานนะฮะนานกว่า ในส่วนของศาลยุติธรรม และเมื่อศาลปกครองนั้นมีคำพิพากษาแล้วการบังคับคดีหรือการบังคับคดีปกครองนั้นก็มีอยู่5กรณีก็คือ กรณีออกคำสั่งหรือกฎหรือกระทำการโดยไม่ชอบ กรณีละเลยต่อหน้าที่หรือปฏิบัติหน้าที่ล่าช้า กรณีชดใช้ค่าเสียหาย กรณีการฟ้องให้ศาลมีคำพิพากษาแสดงความเป็นอยู่ของสิทธิ์หรือหน้าที่ บังคับโดยสั่งให้บุคคลกระทำการหรือละเว้นกระทำการ โดยโครงสร้างและอำนาจหน้าที่ของศาลปกครองนั้น แบ่งได้เป็นศาลปกครองสูงสุด และศาลปกครองชั้นต้น ศาลปกครองสูงสุดมีศาลเดียวนะฮะจึงไม่มีข้อจำกัดด้านเขตอำนาจศาลแต่ประการใดส่วนศาลปกครองกลางนั้นมีเขตอำนาจตลอดท้องที่กรุงเทพมหานครนครปฐมนนทบุรีปทุมธานีสมุทรปราการจังหวัดสมุทรสาคร รวมทั้งจังหวัดที่ไม่ได้อยู่ในเขตอำนาจของศาลปกครองในภูมิภาค แล้วก็ในปี 2562 คือปัจจุบันเราอยู่ 2564 นะฮะแต่ว่าจนถึงปี 2562 ศาลปกครองได้เปิดทำการศาลปกครองทั่ว ในภูมิภาคทั่วประเทศรวม 14 ศาลนะครับผมนะฮะก็ มีศาลใหม่ๆอย่างเช่นศาลสุพรรณบุรีหรือล่าสุดก็คือศาลปกครอง ยะลานะครับผมนั้นอาจจะเป็นเนื้อหา บางส่วนนะฮะของ ศาลปกครองนะครับผมซึ่งก็ น่าจะครบถ้วนในเวลาที่จำกัดของเราครับผมก็ขอให้นักศึกษานั้นไปอ่านเพิ่มเติมนะครับผมในเนื้อหาในส่วนที่เกี่ยวข้อง ครับผมในส่วนของ การสรุปในส่วนของหน่วย ที่1นะครับผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ แนวคำถามคำตอบใน หน่วย ที่1นะครับผมในเรื่องของแนวคิดหลักการ และความหมายของการบริหารกระบวนการยุติธรรมทางแพ่งอาญาและก็ปกครองนะครับผมซึ่ง เราก็ยกมา บาง คำถามนะฮะบางคำถามเพื่อที่จะมาทบทวนนะครับทบทวนกันนะฮะ หลักฟังความสองฝ่ายเป็นหลักการสำคัญ ที่นำไปใช้ในกระบวนการยุติธรรม ประเภทใด อีกครั้งนะครับหลักฟังความสองฝ่าย เป็นหลักการสำคัญที่นำไปใช้ในกระบวนการยุติธรรมประเภทใด หลักฟังความสองฝ่ายนั้นเป็นหลักการที่สำคัญและเกี่ยวข้องกับการดำเนินกระบวนการยุติธรรม หรือการพิจารณาคดีที่เป็นธรรม โดยหากศาลพิจารณาคดีโดยฟังความข้างเดียวและไม่เปิดโอกาสให้คู่ความได้โต้แย้งต่อสู้คดีแล้ว ก็จะเกิดการพิจารณาคดีที่ไม่เป็นธรรมกับคู่ความ ศาลเองก็จะมีข้อมูลประกอบการตัดสินคดีที่ไม่ครบถ้วน หลักการนี้ เป็นหลักการที่นำไปใช้ในการดำเนินกระบวนพิจารณาทั้งในกระบวนการยุติธรรมทางแพ่ง อาญา และปกครองนะครับผมนะฮะคือสรุปง่ายๆว่า เป็นหลักการที่นำไปใช้ ในทุกกระบวนการยุติธรรมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแพ่งอาญาและ ปกครอง คำถามที่2องค์กรใดทำหน้าที่พิจารณาวินิจฉัยชี้ขาด กรณีมีปัญหาในเรื่องอำนาจหน้าที่ระหว่างศาล องค์กรใดทำหน้าที่พิจารณาวินิจฉัยชี้ขาดกรณีมีปัญหาในเรื่องอำนาจหน้าที่ ระหว่างศาล การที่รัฐธรรมนูญ ได้บัญญัติให้มีองค์กรทำหน้าที่พิจารณาพิพากษาข้อโต้แย้งหรือข้อพิพาทที่เกิดขึ้น ได้แก่ศาลยุติธรรมศาลปกครองและศาลอาญา อาจทำให้มีปัญหาในเรื่องอำนาจหน้าที่ระหว่างศาล จึงได้กำหนดให้มีคณะกรรมการวินิจฉัยชี้ขาดอำนาจหน้าที่ระหว่างศาล ทำหน้าที่วินิจฉัยชี้ขาดอำนาจหน้าที่ระหว่างศาลนะฮะ นั่นสังเกตว่าชื่อก็จะตรงเลยกับ ภารกิจหรือหน้าที่นะครับผมอีกครั้งนะครับผม คณะกรรมการวินิจฉัยชี้ขาดอำนาจหน้าที่ ระหว่างศาล คำถามสุดท้ายฮะศาลปกครองมีอำนาจในการพิจารณาพิพากษาคดีอะไรบ้าง ศาลปกครองมีอำนาจในการพิจารณาพิพากษาคดีนะฮะ 1. คดีพิพาทเกี่ยวกับการที่หน่วยงานทางปกครอง หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐกระทำการโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย ในการออกกฎคำสั่งหรือการกระทำทางปกครองอื่นใด คดีพิพาทเกี่ยวกับการที่หน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐละเลยต่อหน้าที่หรือปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าวล่าช้าเกินสมควร คดีพิพาทเกี่ยวกับการกระทำละเมิดหรือความรับผิดอย่างอื่นของหน่วยงานทางปกครอง หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐ คดีพิพาทเกี่ยวกับสัญญาทางปกครอง คดีที่มีกฎหมายกำหนดให้หน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐ ฟ้องคดีต่อศาลเพื่อบังคับให้บุคคลต้องกระทำหรือละเว้นกระทำอย่างหนึ่งอย่างใด คดีพิพาทเกี่ยวกับเรื่องที่มีกฎหมายกำหนดให้อยู่ในเขตอำนาจ ศาลปกครอง ครับวันนี้ก็ น่าจะทำให้นักศึกษามีความรู้ความเข้าใจเพิ่มขึ้นไม่มากก็น้อยนะครับผมในส่วนของชุดวิชาองค์ความรู้ด้านกระบวนการยุติธรรม หลักสิทธิมนุษยชนและหลักธรรมาภิบาล ในส่วนของ หน่วยที่1นะครับผมแนวคิดหลักการและความหมายของการบริหารกระบวนการยุติธรรมทางแพ่ง อาญาและปกครอง สวัสดีครับ